वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกลัวออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ ปีใหม่แล้ว มหาเดวีเชื่อมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายเมื่อเราย้ายจากปีเสือไปปีเถาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวแทนของปีเถาะคือกระต่าย กระต่ายคือสัตว์เลี้ยงความอ่อนโยน ความสวยงาม ความน่ารัก มหาเดวีเชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นปีที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ บางครั้งการทำนายทายทัก บางทีต่างหมอดูก็อาจจะต่างคำทำนาย แต่มหาเดวีอยากให้ทุกคนสร้างพลังบวก การที่เราสร้างพลังบวก จะทำให้เรามีพลังใจ โอเค บางครั้งความท้อแท้ ความทุกข์ ความเศร้า มันอาจจะกัดกินเนาะ โควิดมาตั้ง สามสี่ ปี เศรษฐกิจ ดิ่งลงเหวทุกอย่าง บางคนสูญเสียหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่มหาเดวีก็ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกัน มหาเดวีเชื่อว่า ศรัทธา ความดี การที่เราร้องขอพรต่อองค์มหาเทพมหาเทวี จะทำให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แต่อย่างไรก็ตาม เชื่อแต่ไม่ใช่ความงมงาย เชื่อตั้งมั่น ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันว่าชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไร ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตาม มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับชาวราศีเมษให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันค่ะ ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังคงเป็นการเริ่มต้น ความเหนื่อยยาก ที่ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มักจะต้อง เอ่อ ฟันฝ่าอุปสรรค ต้องสู้สุดชีวิตนะคะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำ ต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าที่มีเข้ามา คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอโดยภาพรวมของทั้งปีนะคะ แต่มหาเดวีก็ยังจะมีคลิปวิดีโอประจำเดือนมาให้ แต่อันนี้จะเป็นการทำนายของทั้งปีโดยภาพรวมค่ะ แม้จะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล วันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงิน เป็นทอง เป็นของประดับ ก็คือเป็นไปได้ที่ดวงที่โดดเด่นในการได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า คือเดือนพฤษภาคมค่ะ มีเกณฑ์โดดเด่นมากๆ ในเดือนพฤษภาคมสิงหานะคะ สิงหาคม พฤษภาคมมีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าค่ะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่าน คิดมากวิตกกังวลใจ ห่วงลูก ห่วงบุตร ห่วงบริวาร หากใครที่มีคนรักอยู่แล้ว แต่งงานแล้วยังไม่มีบุตร ปีนี้ก็เป็นปีที่มีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล คนที่คุณรอคอยอยู่ ปีหน้าเป็นไปได้แน่นอนค่ะ ที่จะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกล เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมา ทำให้ทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ เป็นปีแห่งการแก้ไข เป็นปีแห่งการจัดการ ในเรื่องเก่าๆ สิ่งเก่าๆ อาจจะเข้ามากระทบใจ ทำให้ทุกข์ให้กลุ้ม ช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ มีเกณฑ์ต้องแก้ไขเรื่องเก่าๆค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ หากจะทำอะไรร่วมหุ้นลงทุน ก็ขอให้พิจารณาให้ดี เพราะปีหน้าอาจจะมีเกณฑ์การโดนหลอก โดนหักหลังเกิดขึ้นค่ะ กลุ้มใจ ทุกข์ใจ เป็นกังวลใจ กับหลายสิ่งหลายอย่างที่รุมเร้าเข้ามา เดี๋ยวก็เรื่องนู้น เดี๋ยวก็เรื่องนี้ มีเรื่องกลุ้ม เรื่องทุกข์ เป็นกังวล ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์สุขภาพการล้มหมอนนอนเสื่อให้ระมัดระวังค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นสุขภาพปีหน้าต้องระวังเป็นพิเศษค่ะสำหรับชาวราศีเมษแต่ยังไงก็ตามวันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ค่ะด้วยกงล้อแห่งความสุขด้วยวันเวลาที่จะนำทางให้ก้าวผ่านไปได้ค่ะระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้ายสิ่งไม่ดีของไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันแม้กระทั่ง คนไม่ดีด้วยนะคะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษอย่างที่มหาเดวีบอกปีหน้าสำหรับชาวราศีเมษระมัดระวังการโดนหลอกโดนหักหลังการร่วมหุ้นลงทุนอาจจะมีปัญหาหรือการเซ็นค้ำสัญญาก็เป็นไปได้เราต้องรอบคอบเราต้อง จัดแจงให้ให้ดีอะค่ะการเงินจะมีเข้ามาจะเป็นรายได้พิเศษจะเป็นงานพิเศษที่จะทำรายได้ให้กับชาวราศีเมษค่ะ ยังยืนยันเหมือนเดิมคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักหรือคุณกำลังรอคอยใครสักคนปีหน้าเป็นปีที่ดีที่คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้นค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องเจ็บปวดทรมานใจ แต่บางครั้งสิ่งที่เจ็บปวดอยู่ในใจลึกๆไม่สามารถพูดกับใครได้เหมือนได้แต่เก็บไว้อยู่ข้างในที่ไม่กล้าจะเอื้อนเอ่ยแต่บางครั้งหากเราได้พูดออกไปมันอาจจะดีกว่าเก็บไว้นะคะเพราะฉะนั้นพยายามเคลียร์ปัญหาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักให้เคลียร์ค่ะเพราะมันจะเป็น ผลสะท้อนกลับมาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มอย่าเพียงแต่เก็บไว้ค่ะมันคือช่วงบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอ มันเป็นสิ่งอะไรที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ บุญหนุนนำบารมีบารมีค้ำชูมันสร้างบุญทำทานสร้างบารมีค่ะบางครั้งมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่มันเป็นสิ่งที่เราได้รับรู้และรู้สึกว่าบุญจะหนุนนำให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคเพราะช่วงนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นชาวราศีเมษมักจะต้องได้รับผลกระทบในบางอย่างที่คุณกระทำไว้ค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศงานด้านต่างประเทศหากใครที่รอคอยที่จะพบเจอคนต่างชาติมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนทางไกลคนต่างชาติต่างภาษาค่ะ สรุปรวมทั้งปีของชาวราศีเมษ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปในเรื่องของเกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ อาจเป็นไปได้ที่จะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ ดวงช่วงโดดเด่นในเรื่องของความรักในช่วงของความรักนั้นมีนาถึง มิถุนายนเลยนะคะที่จะมีเกณฑ์คนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันแม้กระทั่งคนที่มีคู่อาจจะมีเกณฑ์ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งท้องมีบุตรในปีนี้ค่ะคือมีเกณฑ์การมีเด็กการมีสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้าบ้านแน่นอนในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะในเรื่องของความรักนะคะแต่เพียงบางครั้ง เนาะบางทีอารมณ์ของคนเราเราไม่ใช่ว่าตลอดทั้งปีเราจะอารมณ์ดีเพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปโดยรวมคือคนมีคู่อาจจะมีเกณฑ์มีข่าวดีในเรื่องการตั้งท้องมีบุตรค่ะส่วนคนที่โสดก็อาจจะพบคนรู้ใจแต่จะเป็นไปได้ไหมอย่างที่มหาเดวีบอกบุญหนุนนำเท่านั้นค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินนั้นเป็นไปโดยปกติไม่ได้ติดขัดหรือไม่ได้เยอะมามากแต่ก็มีเข้ามาไม่ขาดมือจะมีเกณฑ์ที่ดวงโดดเด่นอาจจะมีโชคลาภบ้างแต่เป็นเพียงโชคลาภเล็กๆน้อยๆค่ะแต่จำนวนก็ไม่สามารถบอกได้บางทีน้อยสำหรับเราอาจจะมากสำหรับบางคนค่ะสรุปในเรื่องของเกณฑ์การเงินคือจะมีเงินรายได้พิเศษเข้ามาแบบเอ่อไม่รู้เนื้อรู้ตัวอาจจะเป็นงานพิเศษและอาจจะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าด้วยค่ะอาจจะเป็นเงินเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่ามีเข้ามาแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานนั้นอาจจะมีอุปสรรคปัญหาระมัดระวังการร่วมหุ้นลงทุนอาจจะโดนหลอกโดนหักหลังส่วนในเรื่องของโดดเด่นที่สุดในการงานคนเอ่อ ถ้าเกิดคนเป็นในราชการอาจจะมีเกณฑ์การสอบการแข่งขันและประสบความสำเร็จแต่ก็ไม่ได้ว่าโดดเด่นแล้วปังสุดๆเป็นไปโดยปกติเท่านั้นค่ะก็คือเป็นไปเรื่อยๆในการงานอาจจะมีอุปสรรคบ้างเหนื่อยบ้างการเปลี่ยนแปลงบ้างอุปสรรคกลุ้มทุกข์เป็นกังวลบ้างแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะการเดินทางไกลนั้นระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเพราะในเกณฑ์ในเรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะระมัดระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยความไม่สบายด้วยค่ะอาจจะไม่ต้องไปคิดเยอะอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆมันสร้างบุญทำทานสร้างบารมีสิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคในชาวราศีเมษประจำ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีๆค่ะขอบคุณค่ะ